สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามาตามข่าวสารของโดมินิกโซบอสไลกันหน่อยครับตอนนี้ก็ตรวจร่างกายอะไรผ่านหมดแล้วกับลิเวอร์พูลครับไม่ต้องรอช้านะรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายในนี้แหละครับเดี๋ยวจะเปิดตัวแน่ๆครับโอ้โหเซ็นห้าปีเลยในถิ่นแอนฟิลด์นะครับมาตามข่าวสารกันหน่อย ทางด้านของโดมินิกโซบอสไลครับได้ผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายแล้วแหละเตรียมเซ็นสัญญา ห้า ปี เป็นนักเตะใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับอันนี้คือรายงานจากทุกสื่อทุกสำนักรายงานไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะหลังจากลิเวอร์พูลตัดสินใจเรียกใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาขอซื้อโซบอสไลมาจากไลป์ซิกครับราคาประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรครับหรือประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ในวันขีดเส้นตายเลยนะครับ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมามิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีอย่างโซบอสไลเข้ารับการตรวจร่างกายในวันเสาร์ซึ่งล่าสุดทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับและนักเตะกำลังจะเซ็นสัญญา ห้า ปีจนถึง ยี่สิบแปด เลยในปี สองพันยี่สิบแปด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆคาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วนะครับส่วนลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโนเองก็ยืนยันไปในทิศทางเดียวกันว่านักเตะเนี่ยผ่านการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลแล้วครับตกลงเซ็นสัญญา ห้า ปีไม่มีออปชั่นอะไรต่างๆกำลังจะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์กับลิเวอร์พูลนะอืมก็รอรับได้เลยนะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับ เป็นลิเวอร์พูลแบบเต็มคาราเบลแล้วสำหรับโดมินิกโซบอสไลนะจะมาโลดแล่นในถิ่นแอนฟิลด์ที่พิมพ์อังกฤษก็ต้องมาตามว่าในสีเสื้อสีแดงเนี่ยจะขลังขนาดไหนครับจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม